สบายดีพี่น้องมากินเฟอมีผัก มากินเฟอกับพ่อใหญ่ กินเฟอแซ่บๆกับพ่อใหญ่มานี่ โอ้ กะปิ ตั้งดีๆ ใส่บักพริกเจียวจ้ะ พริกเจียวเขาขายบักพริกเจียวนำ บักพริกอันนี้ของคันบ่เผ็ด
เผ็ดหน่อยหนึ่ง
ผักบัว
กินเฟอแล้วก็เบิ่งมาฟุตบอลพี่น้อง ก็กินทั้งสอง โอ้ย
ผู้ใหญ่ได้เฮ็ดเฟอแซ่บ ต้มน้ำซุปแซ่บ กินเท่าใดก็ยังแซ่บคือเก่า ไม่ได้ไปซื้อซีนอยู่ห้านเวียดนะ ให้เขาซอยให้โดดบอกว่า สไลด์ฟอร์นูโดโดดเรียบร้อย ให้เขาอันซอยแบบใส่เฟอ เขาจะงมอยากซอย
อืม
ผักบัว กินเฟอไปหน่อย ช่วงเดือนหนึ่งเดือนสองอากาศยังหนาวอยู่
อืม แข็ง โอ้ แม่ง
เฟอก็จะกินมาคุยก็จะเบิ่ง
อ้าว
แซ่บๆพี่น้อง
โอ้ มาเตะถิ่มไว้เนี่ย ว้าย ยืนปกติถิ่มเลยมาตายตีเนี่ย ที่มันหอม There is something.
อืมกะปิ
เอ้า
อืม กินแบบคนอันกิน เขากินบ่ได้กัดตอนเส้นเผลอ อืม
แกงตึมว้าว ไอ้นอนหลาย แกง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 
อืม พักหนึ่งก่อนนะพักบุรพา อืม กะปิของผู้ใหญ่ได้ใส่บวงไว้ อืม เผ็ดเจียวเขาบ่ได้เผ็ดเนาะ เผ็ดน้อยเดียว
อืม ปึ๊บวัน
อืม อืมพี่น้อง อืม พุ่น คักบ่ซีนไข่
ผู้ใดก็บอกเรื่องเงินนะ stimulus check
อืม
มันบ่แม่นคนตกค้างล้านปลายนะ บอกบ่ทันได้ ให้ส่งให้พวกนั้น
อืม
บ่แม่นให้เบิ่งคน
ผู้ใดก็ออกคลิป เฮ็ดอัน เงินอัน ช่วยเหลือว่าซั่นซะ
อืม
ช่วยเหลือ คนอเมริกาเขาช่วยเหลือ ผู้ใดที่ได้แล้วก็ แล้วไป ผู้ใดที่ว่าบ่ทันได้ก็
อืม
จั่งได้ว่าซั่นซะ
อืม
เหมือนว่าได้แล้วมันฮอดปานนี้มายังสิมาดีใจนำเขาอยู่เนาะ
โอ้ยข้อยก็ว่า มึงเด้อว่ะ
มันได้พอแห้ง
บักเพิ่งเรียบร้อยแล้วว่าซั่นดอกมาเบิ่งบางมื้อวานออกมื้อวานนี่ใหม่ มันออกมื้อวานนี่ดอกว่า
ได้แล้ว
พวกไรตกค้างผู้ใดบ่ได้เฮ็ดอันนั้นincome tax มึง2001โอ้2021น่ะ
เขาบอกพอแห้ง
อืม
เขาบอกอยู่ ข้อยก็บ่เฉยๆข้อยบ่ได้ดีใจเลยดอกเพราะว่าเราได้แล้ว
เออบ่ขึ้นแล้วก็คือว่าหมาย มันสิวาสนาใหม่บ่ว่าซั่นดอก
ได้แล้วได้อีกบ่
หน่วยว่า ผมยังโทรได้
เห็นเขาเฮ็ดคลิปออก ว่า เราสิ ให้มันแล้วในนั้นของเรา ของตู้นั่นนะตู้ที่ว่าเราอัน president ผู้เก่าหั้นนะ เดี๋ยวสิเคลียร์ให้มันแล้วเบิดแล้วส่งออกให้มื้อที่ว่าเราอันนะ ปลดประจำการนะ ให้มันแล้วเบิด เอาเฮาได้แล้วเฮาสิไปอิหยังเลย ผู้ใดที่ยังตกค้างเฮาบ่ได้ตกค้างเด้
จังแล้วบ่เทื่อว่าตาลายลายตาปั๊บไป ติดชื่อเข้าปั๊บโดด
คอมพิวเตอร์มันสิไปผิดปานนั้นหัว
เว้าบ่ได้เด้บ่เทื่อลายตา บ่เทื่อมันลายตาว่าติดชื่อเข้าปั๊บมันว่า มันใส่มือแล้วก็มานำมาขึ้น
ก็นั่นแหละ จะมาเฮาไปเดินกับ ขึ้นพวกอัน ของรัฐบาลนี่เด่นบ่ได้เด้ เขาจ่ายหาเดียวบ่แม่นสิเดียวไปเด้ บังเอิญว่าโอ้เขาไปกวดบางคืนบ่ค่อย นี่มันได้ดับเบิล ก็ให้ส่งคืนส่งคืนอะไรเงินซื้อกินเบิดอ่ะ เดี๋ยวใช้มาส่งเขา
โอ้ได้ไวขนาดนี้ มันเห็นบ่เดียว
กินเดี๋ยวพ่อใหญ่แล้วก็ด่างผัวเองมึง
เนาะมึงไปหาลูกชุดก่อน
อืม
อ่า
เขาซอยชิ้นให้น้อง อืม อืม
Yeah. No, they
อืมคือขนม
จักโมงมาให้กินยา ตอนบ่ายโมงเหรอ
อือหือ
ประมาณ 7 โมง
อืม
บ่เลย
อืม บางคนเนาะมาเบิ่งเฟิร์นหน่อยจนบด เกลี้ยง อืม โอเคพี่น้อง อืม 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 ครับครับ สีนุ่มๆ อืม อย่างพี่น้อง ยังเหลือตั้งแต่ผัก กะปิ อืมอันนี้บ่ได้เผ็ดปานใดดอก อืม โอเคพี่น้องเอ้ยบาย ขอบคุณขอบใจที่เขามา enjoy the food กับเรา มันจะแซ่บกับเฟอเรา โอเคบาย